เบ่งคอกแบ่มาเนี่ยในที่สุดก็สำเร็จนผลงานการสร้างมาเป็นเวลาหนึ่งเดือนใส่เดียวเลยสวยแล้วแต่ว่าอากาศคืมๆกันเลยยังทันเด็ดปอยแล้วโค้งทางนอกทางในยังบัดันแล้วคักปันได้นี่จำนวนแบ่มาเบ่งแบ่ ้ดที่หลอดโอ้ไม่ถ้าขีดกับขีกะอยู่เฮียงกันได้ข้อกใหม่ บรรดาเบ,บี้ยในอยู่คล้องใหม่เฮือนใ,ห,ให,มหม่มาเนี่ยยังทันเด็ดปล่อย